นายกษิดิศ อาชวคุณ สมาชิกวุฒิสภานะคะ ก็เป็นผู้แทนสมาชิกรัฐสภาค่ะ ลงพื้นที่นะคะ ลงไปที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ เยี่ยมเยียนแล้วก็มอบสิ่งของจำเป็นนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือคนแก่เยาวชนคนพิการผู้ด้อยโอกาสที่นั่นด้วยนะคะ โดยนายกษิดิศ อาชวคุณนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปค่ะในครั้งนี้นะคะพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะคะ ก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือเด็กเยาวชนคนพิการกว่า หกร้อย รายในหลายตำบลค่ะ ของจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาสแบ่งออกเป็นเงินช่วยเหลือคนยากจนคนละ หนึ่งร้อย บาท กับเด็กๆคนพิการนะคะ คนละ ห้าร้อย บาท แล้วก็มอบให้กับกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสอีกคนละ หนึ่งพัน บาทค่ะนายกษิดิศกล่าวด้วยนะคะว่าได้มีการริเริ่มโครงการรถขนมชื่นชมมอบให้น้องๆเด็กดีอยู่บ้านช่วยชาติหยุดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กเยาวชนคนพิการและผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ ให้สามารถก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นผู้แทนนะคะ ได้มอบค่ะในส่วนของ อุปกรณ์ป้องกันการฟุ้งกระจายของละอองฝอยนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงให้กับแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินการร่วมกับนายทวีวงศ์จุลกมลมนตรี สมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ตามโครงการ Toyota Stay with You Toyota เคียงข้างคู่ไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะโดยมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดนราธิวาสนะคะ ประกอบด้วยโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์จำนวน แปด ชิ้นค่ะ โรงพยาบาลรือสอจำนวน หก ชิ้นนะคะ โรงพยาบาลจะแนะจำนวน หก ชิ้น นอกจากนี้ก็ได้ส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดปัตตานี ได้แก่โรงพยาบาลปัตตานีนะคะ แปด ชิ้นค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีอีก หก ชิ้น โรงพยาบาลทุ่งยางแดง หก ชิ้นนะคะ แล้วก็ส่งมอบให้โรงพยาบาลพื้นที่ยะลาประกอบด้วย โรงพยาบาลยะลาจำนวน สิบ ชิ้น โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาจำนวน สิบ ชิ้น และโรงพยาบาลบันนังสตา สิบ ชิ้นค่ะ สำหรับอุปกรณ์ป้องกันการฟุ้งกระจายละอองฝอย ถือเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์นะคะ สำหรับบุคลากรบุคลากรการแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สามารถช่วยป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคได้นะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆค่ะ ที่ไปมอบขวัญและกำลังใจนะคะ ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ